Adrenaline Podcast. Make the society healthier. Brought to you by Learn Corporation.
ปริมาณขยะในบ้านเราเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ แล้วแบบอย่างเราคนหนึ่งคนทุกวันเนี้ย วันหนึ่งเราสร้างขยะกันประมาณวันละกี่ชิ้นคะ
ถ้าสถานการณ์ขยะทั้งประเทศนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตัน
ต่อ
ทั้งปีนะคะ
ทั้งปีใช่ไหมคะอือฮึ
คือมันเป็นขยะใหม่ที่เกิดขึ้นทุกๆวัน เอาเฉพาะกรุงเทพมหานคร เราสร้างขยะวันละ หนึ่งหมื่น ตันต่อวันค่ะ คือ Chula Zero Waste เราไม่ใช่โครงการที่ไปบอกรณรงค์อะค่ะ ให้ความรู้ เพราะเรารู้ว่าเรื่องพฤติกรรมนี้มันเปลี่ยนยากมาก ไปขอความร่วมมือไม่ได้ผลหรอก
ทีเนี้ยถ้าหลายๆคนที่ฟังอยู่อะค่ะ เพิ่งเริ่มอยากจะลงมือทำแล้ว อยากจะเริ่มหัดลดขยะแล้วเนี่ย ดร.กุ๊กแนะนำยังไงดีคะว่าแบบเขาควรจะเริ่มต้นยังไงดี
ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทานข้าวให้หมดจานค่ะ แค่นี้ก็ช่วยลดโลกร้อนแล้วอะค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าเศษอาหารเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของขยะทั้งหมด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Adrenaline Podcast นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ หมอแมวสกุณีค่ะ วันนี้เราอยู่กับดร.สุจิตรา วาสนาดำรงดีนะคะ ขออนุญาตเรียกว่า ดร.กุ๊กนะคะ ดร.กุ๊กเป็นนักวิจัยประจำสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดการโครงการ Chula Zero Waste วันนี้เราจะมาคุยถึงความเป็นไปได้ของจุฬาในการที่ทำให้เกิด Zero Waste หรือว่าการลดขยะจริงๆเนี่ยได้อย่างไรนะคะ รบกวน ดร.กุ๊กแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กค่ะ เป็นผู้จัดการโครงการ Chula Zero Waste ค่ะ
แบ็กกราวด์ของดร.กุ๊กก่อนที่จะมาทำโครงการนี้ พอจะช่วยแนะนำได้ไหมคะ
ก็คือเป็นนักวิจัยที่สถาบันวิจัยสภาพแวดล้อมที่บอกนะคะ แล้วก็เป็นนักวิจัยเชิงนโยบายที่สนใจเรื่องของการจัดการขยะ ขยะมูลฝอยขยะอันตรายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ
ก็คือทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะ แล้วมาเป็นตัว Zero Waste ได้ยังไงอะคะ
ก็เชื่อมโยงกับตัวเองก่อนละกันนะคะ ที่เราเป็นนักวิจัยเชิงนโยบายที่ผ่านมาเราก็มีการผลักขับเคลื่อนทางด้านร่างกฎหมายหรือนโยบายระดับกระทรวงมาละ แต่ว่ามันก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน แล้วเราคิดว่าเรื่องขยะก็เป็นเรื่องของทุกคน ทุกหน่วยงานทุกองค์กรเนี่ยมีสามารถจะมีส่วนร่วมรับผิดชอบช่วยกันลดช่วยกันแยกขยะได้ แล้วขณะนั้นเนี่ยสี่ปีที่แล้วอ่ะยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ลุกขึ้นมาทำหมายถึงองค์กรขนาดใหญ่นะคะที่ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็เลยก็เสนอโครงการ Chula Zero Waste ซึ่งมันเป็นแผนปฏิบัติการในการจัดการขยะมูลฝอยและขยะอันตรายในจุฬาเป็นแผน ห้า ปีขึ้นมา เพื่อให้มหาลัยมีเป้าหมาย แล้วก็มีแผนการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องอะค่ะ
อืม ก็เลยเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า โห อันนี้คือใกล้จะครบ ห้า ปีแล้ว ดร.กุ๊กช่วยให้คำนิยาม ให้ ให้ความเข้าใจกับผู้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ ว่าคำว่า Zero Waste เนี่ย จริงๆนิยามมันคืออะไร?
ก็จริงๆแล้วถ้า คนทั่วไปเวลาเขาได้ยินคำว่า zero waste ก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก จะทำยังไงให้มันเป็นศูนย์ไปได้ คุณจะเผาขยะทั้งหมดให้มันหายไปหรอ
อืมค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ถ้าในวงการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยคำว่า zero waste นะคือหลักการที่เราจะพยายามจะ zero waste to landfill ก็คือจะลดปริมาณขยะที่ที่เหลือที่เราใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ส่งไปกำจัดที่ อ่า landfill คือคล้ายๆบ่อขยะค่ะ สถานฝังกลบ ในส่วนนี้เนื่องจากว่าปลายทางที่มันเป็นบ่อขยะเนี่ย มันสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด
อืมค่ะ
เราก็เลยพยายามจะลดมันตรงนั้น เพราะว่าอย่างไป land ไปที่ landfill มันก็จะเกิดก๊าซมีเทนที่ทำให้โลกร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมคะ?
แล้วก็พยายาม ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็เลยพยายามจะตั้งเป้าที่จะลดที่ต้นทาง อ่า ลดการสร้างขยะ แล้วก็ให้มีการแยกขยะถูกต้อง หาวิธีการใช้ประโยชน์จากขยะประเภทต่างๆ คือ zero waste to landfill
อืม อันนี้ก็คือเป็น เป็นนิยามของคำว่า Zero Waste ปัจจุบันเนี่ยปริมาณขยะในบ้านเราเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ แล้วแบบอย่างเราคนหนึ่งคนทุกวันเนี้ย วันหนึ่งเราสร้างขยะกันประมาณวันละกี่ชิ้นคะ
ถ้าสถานการณ์ขยะทั้งประเทศนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตัน
ต่อ
ทั้งปีนะคะ
ทั้งปีใช่ไหมคะอะฮะ
คือมันเป็นขยะใหม่ที่เกิดขึ้นทุกๆวัน เอาเฉพาะกรุงเทพมหานคร เราสร้างขยะวันละ หนึ่งหมื่น ตันต่อวันค่ะ หนึ่งหมื่น ตันก็เท่าก็เท่ากับรถยนต์คันใหม่ หนึ่งหมื่น คัน ที่เราผลิตขึ้นมาทุกๆวัน แต่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา เพราะว่ากทมก็จะเก็บขยะจากเราหน้าบ้านไปทุกๆวัน แต่คนกรุงเทพเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่รู้เลยว่าขยะที่เราทิ้งมันไปไหน คุณหมอทราบไหมคะ มันไปทิ้งที่ไหนเอ่ย
คิดว่าไปทิ้งที่ตามบ่อฝังกลบต่างๆ
หลายคนจะบอกว่าอ่อนนุช จริงๆแล้วอ่อนนุชคือสถานีขนถ่ายขยะ
อืม
อ่า ก็คือพักไว้หนึ่งวัน ส่งต่อไปปลายทางจริงๆก็คือที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม กับอีกอันนึงก็คือพนมสารคามที่ฉะเชิงเทรา
สองที่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็รองรับขยะจากเรา
อะฮะ
หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ก็ บางส่วนก็กทมได้สร้างเตาเผาขนาดเล็กขนาด ห้าร้อย ตันต่อวันที่หนองแขมแล้วค่ะ
อืม อย่างงี้แบบคนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเขาต้องปรับตัวยังไงบ้างไหมคะ หรือว่านโยบายมันต้องมีอยู่แล้วว่าแบบ Landfill ที่ทิ้งขยะพวกเนี้ยมันต้องห่างจากเมืองเท่าไร หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีข้อกำหนดอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจตั้งแต่เรื่องของการระยะทางที่มันไกลมาก แล้วก็ที่บอกว่า landfill มันก็เป็นตัวปลดปล่อยก๊าซมีเทนนะคะ ถ้าเราลดได้ก็จะดีกว่า แล้วพูดถึงในแง่เงินงบประมาณที่เราลงไป ทราบไหมคะว่าปีหนึ่งเราเสียงบประมาณเท่าไหร่ เรื่องขยะขยะเนี่ย
อืมไม่ทราบเลยโอ้โฮ
หกพันห้าร้อยล้านบาทนะคะ ที่กทมต้องจ่ายต่อปีค่ะ ในการเก็บขนกำจัด แต่เราจ่ายต่อบ้านน้อยมาก เดือนละยี่สิบบาท คือมันต้นทุนจริงมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ต่อบ้านต่อเดือนนะคะ ก็ใช้ภาษีประชาชนอุดหนุนอยู่อะค่ะ
แปลว่าถ้าเกิดเราลดปริมาณขยะได้ เริ่ม เริ่มอาจจะเริ่มที่ตัวเราก่อน ขยะที่ไปสู่สถานที่ฝังกลบต่างๆก็น้อยลง เรื่องสุขภาพในอนาคตเราก็อาจจะดีขึ้นสำหรับ แอเรีย คนที่อยู่แถวนั้น ก๊าซเรือนกระจกก็ถูกผลิตน้อยลง ก็คือเหมือนเป็นผลกระทบทางระบบนิเวศเลย ก็คือช่วยให้ดีขึ้น งบประมาณภาครัฐที่ต้องคอยมาจัดการขยะเหล่านี้ก็น่าจะลดลง ที่โครงการเนี้ยในจุฬาล่ะคะ implement อะไรไปบ้าง พอจะเล่าหรือยกตัวอย่างโครงการที่ทำในจุฬาได้ไหมคะ
เราเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่อะค่ะ หกแผนงาน สิบแปด โครงการนะคะ ก็เราจะคิดครบตั้งแต่นโยบายคณะทำงาน แล้วก็แผนงานที่จะมาส่งเสริมให้คนปรับพฤติกรรมในการลดขยะมากขึ้นที่ต้นทาง แต่ว่าทุกคนไม่สามารถจะเลี่ยงให้ไม่ให้เกิดขยะได้ก็มาแยกขยะ แล้วก็ปรับปรุงระบบจุดพักขยะ เก็บรวบรวมขยะให้มันดี แล้วก็จัดการขยะบางส่วนได้ เช่นขยะอินทรีย์หรือเศษอาหารเนี่ย เราก็เอามาทำสารปรับปรุงดิน แล้วก็ส่วนแผนงานสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ education หรือการศึกษาตั้งแต่ระดับประถม มัธยม แล้วก็ระดับมหาวิทยาลัย เพราะเรามีโรงเรียนสาธิตจุฬาค่ะ อันนี้คือภาพรวมของ Chula Zero Waste นะคะ
อืม ก็คือเริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ เพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่า เออ มาบอกนิสิตจุฬาบางทีรู้สึกมันสายไปแล้ว <laughs> เขาบอกว่าเหมือนก็ผู้ใหญ่ก็จะดัดยากกว่าเด็กเล็กใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เวลาเราไปสอนไปเลคเชอร์เนี่ยบางทีเด็กโตเขาจะไม่ฟัง เพราะเขาจะมีมือถือ เขาจะแบบก้มหน้าก้มตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราคิดว่าถ้าไปปลูกฝังตั้งแต่เด็กได้เนี่ย เขาจะ อินขึ้นมาเหมือนสมัยก่อน สมัยอาจารย์ก็จะมีตาวิเศษ แล้วเราก็โตมากับตาวิเศษที่สอนเราไม่ให้ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ทิ้งลงถังนะคะ
อืมค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าเกิดทันเหมือนกัน ตาวิเศษเห็นนะนะคะ ทีเนี้ยจริงๆมาว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็เริ่มเห็นความสำคัญ เพราะว่ามันเห็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมชัดขึ้นมาก ทุกคนก็น่าจะเริ่มแบบมาตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน พอจะเล่าได้ไหมคะว่าทำยังไงมีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้เด็กๆอะค่ะ เขาร่วมมือทำโครงการ Chula Zero Waste ไปด้วยกัน แล้วหลังจากที่เริ่มทำโครงการมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึงตอนเนี้ย จุฬาลดขยะได้จริงๆมากน้อยแค่ไหนคะ
คือ Chula Zero Waste เราไม่ใช่โครงการที่ไปบอกรณรงค์อะค่ะให้ความรู้ เพราะเรารู้ว่าเรื่องพฤติกรรมนี้มันเปลี่ยนยากมาก ไปขอความร่วมมือไม่ได้ผลหรอก ก็เหมือนเรื่องการแจกถุงพลาสติกนะคะ ที่ผ่านมาพูดถึงห้างร้านเขาก็ให้แต้มให้อะไร แต่ก็ไม่ค่อยมีคนพกถุงผ้า ต้องเป็นการกึ่งๆบังคับ หรือปรับกฎกติกาจากร้านค้า เช่นเดียวกันเราต้องปรับสร้างระบบก่อน อย่าง Chula Zero Waste เราก็เริ่มโครงการงดแจกถุงพลาสติกฟรีมา สาม ปีแล้วนะคะ ก็ร่วมกับร้านสะดวกซื้อ ใครต้องการถุงใบใหม่ ก็ต้องจ่ายเงิน สอง บาท มันก็เป็นไปตามหลัก polluter pay principle หรือผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย ถ้าพูดเฉพาะถึงโครงการนี้ เราก็ลดปริมาณขยะจากถุงพลาสติกใบใหม่ไปได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองคำนวณเล่นๆดูคร่าวๆเนี่ย สาม ปีเราทำมาเนี่ยน่าจะลดถุงไปได้มากกว่า สี่ ล้านใบ แล้วเราก็ขยายโครงการ แล้วก็มาสอดรับจังหวะที่ห้างร้านงดแจกถุงพอดีปีใหม่ เราก็รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนทำอยู่ฝั่งเดียว แล้วการปรับพฤติกรรมของนิสิตหรือบุคลากรน่ะมันจะไม่ต่อเนื่องหรือยั่งยืน เพราะ เพราะว่าทันทีที่เขาก้าวข้ามรั้วจุฬาเนี่ยเขาก็ได้ถุงฟรีจากร้านสะดวกซื้อ แต่ครั้งนี้มัน implement หรือทำหมดเลยทั้งประเทศ จุฬาก็อาจจะยังมีโอกาสปรับตัวได้มากกว่าคนอื่นในในเรื่องนี้นะคะ อันนี้ถามว่าแล้วเรามีกลยุทธ์ยังไงในการสื่อสารกับเด็กๆ เรื่องเด็กๆนี้ก็คงจะเป็นอีกส่วนอีกก้อนหนึ่ง เวลาเราไปบรรยายสร้างความตระหนักให้กับนักนิสิตหรือแม้แต่บุคลากรนะคะ เรามักจริงๆแล้วประเทศต่างๆที่เราเขาลุกขึ้นมาจัดการขยะดีเนี่ย มันมาเกิดจากที่ว่ามันมันกลายเป็นวิกฤต พอมันเป็นวิกฤตแล้วเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นมาละ เหมือนที่เกรตาบอกเรื่อง climate change เรื่องโลกร้อน ถ้าเราคิดว่าบ้านคุณกำลังไฟไหม้อะคุณก็ต้องหาทางดับไฟมันใช่ไหมคะ แต่ว่าปัญหาขยะเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเร่งด่วนหรือว่าอากาศที่เราสูดมันทุกวัน แต่ขยะเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวของหลายๆคน เวลาเราบรรยายหรือสร้างความตระหนักเนี่ย เราก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นวิกฤต แล้ว ซึ่งแม้ตอนนี้คุณยังไม่เห็น แต่อีกหน่อยเนี่ยมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังสื่อสาร แล้วก็ โยงให้กับให้เขาเห็นเรื่อง loss หรือความสูญเสียที่เราอย่างสูญเสียน้องมาเรียมอย่างเงี้ย เอ่อ น้องพยูนนะคะ หรือว่าวาฬตายเต่าตายอย่างเงี้ย แต่หลายคนพูดไปเขาก็ไม่รู้สึก แต่ว่าถ้าเราอิงกับระบบนิเวศ และตอนนี้ก็จะมีเรื่องไมโครพลาสติก อ่า คุณหมอทราบเรื่องไมโครพลาสติกอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่มันจะลิงก์กับเรื่องขยะพลาสติก
ที่ปะปนอยู่กับน้ำและอาหารค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมาจากการแตกตัวของขยะพลาสติก แล้วมันก็โยงมาว่าที่คุณสมบัติของพลาสติก แม้ว่ามันจะเป็นคุณสมบัติที่มันดีในการใช้งานทำให้เราสะดวกสบาย แต่มันอยู่กับโลกเราไปอีก สี่ร้อย ปี อ่า แต่ว่ามันไม่อยู่แบบชิ้นใหญ่ไง พอมันเจอแสงแดด น้ำทะเลมันจะเริ่มแตกตัวนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ สุดท้ายแล้วมันเล็กขนาดระดับนาโนอะ ระดับไมโครก็คือก็แพลงก์ตอนก็กินมันเข้าไปได้ มันก็เลยเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารค่ะ
เชื่อว่าที่อาจารย์พูดตรงใจหลายๆคน พอทุกคนรู้สึกว่าแบบมันไม่คุ้นชินกับการที่ต้องเริ่มลดขยะ รู้สึกว่ายุ่งยาก เพราะชีวิตที่เขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันเนี้ยเขาก็รู้สึกสบายดีอยู่แล้ว ไม่ได้เห็นผลกระทบทางระบบนิเวศว่ามันถูกเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ Chula Zero Waste ทำก็คือชี้ให้เห็นผลกระทบทางระบบนิเวศมากขึ้นใช่ไหมคะ ทีเนี้ยถ้าหลายๆคนที่ฟังอยู่อะค่ะ เพิ่งเริ่มอยากจะลงมือทำแล้ว อยากจะเริ่มหัดลดขยะแล้วเนี่ย ดร.กุ๊กแนะนำยังไงดีคะว่าแบบเขาควรจะเริ่มต้นยังไงดี
ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทานข้าวให้หมดจานค่ะ แค่นี้ก็ช่วยลดโลกร้อนแล้วอะค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าเศษอาหารเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของขยะทั้งหมด เมื่อกี้ลืมตอบคำถามคุณหมอว่าเราสร้างขยะต่อวันเท่าไหร่ต่อคนนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ถามว่าเยอะไหม ถ้าเทียบกับกลุ่มประเทศที่มีระดับการพัฒนาใกล้ๆใกล้เคียงกับเรานะคะ ของเขาเนี่ย ไม่ถึง หนึ่ง กิโล ของเรานี่หนึ่งกิโลกว่าแล้ว คือคือเราผลิตขยะเยอะมากเกินกว่าค่าเฉลี่ย แล้วสังเกตว่าพฤติกรรมยุคนี้ทำไมร้านอาหารบุฟเฟ่ต์มันเยอะมากนะ มันก็ยิ่งนำไปสู่ปริมาณเศษอาหารที่ทานไม่หมดก็เยอะ แล้วก็ยิ่งอ้วนด้วยใช่ไหมคะ ก็มีโรคภัยอะไรตามมาอีก อ่ะ มาในมุมขยะเนี่ย ทานข้าวให้หมดเนี่ย ก็น่าจะง่ายที่สุดละ แต่อาจจะยากสำหรับผู้หญิงเนาะ แต่ก็ต้องแบบแบ่งให้เพื่อนหรือแบ่งให้เพื่อนผู้ชายอะไรไป
อือฮึค่ะ
ถัดมาถ้าจะ up level หน่อยก็จริงๆก็ง่ายสุดคือพกถุงผ้า หรือไม่จำเป็นต้องพกถุงผ้าก็ได้นะ จะชอบชอบบอกหลายๆทีว่าจริงๆเราหาถุงพลาสติกที่มันหนาๆหน่อยอ่ะ เหนียวๆหน่อยอ่ะ จากบ้านแล้วพกมันติดกระเป๋าไว้อะค่ะ มันจะเบา มันกันน้ำได้ และเราจะไม่กลัวเปื้อน ไม่เหมือนถุงผ้าที่แม่ค้าก็บอกเอออย่าใส่เลยมันเดี๋ยวมันเปื้อนถุงผ้า เราก็จะมีถุงพลาสติกเนี่ยติดตัวสำรองไว้ หนึ่งถึงสอง ใบ
เริ่มต้นง่ายๆสองข้อนะคะ ข้อแรกคืออย่าสร้างขยะอินทรีย์เพิ่ม กินข้าวให้หมดจานนะคะ อย่างที่สองเนี่ย พกถุงที่ใช้ซ้ำได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นถุงผ้า อาจจะเป็นถุงพลาสติกที่หนาหน่อย แล้วก็ทำพฤติกรรมสองอย่างนี้ลองปรับดูก่อน เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ และอนาคตก็ค่อยเริ่มแบบลดขยะปริมาณขยะอื่นๆให้น้อยลงตามไป ทีเนี้ยถึงวันเนี้ย Chula Zero Waste ก็ทำมาเข้าสู่ปีที่สี่จะปีที่ห้าแล้วค่ะ อะไรที่เป็นอะดรีนาลีนที่ผลักดันแล้วก็สูบฉีดให้ดร.กุ๊กอะค่ะ ผลักดันโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำมันต่อให้มันแบบ success ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าช่วงแรกๆที่ที่เริ่มต้นโครงการก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะ เหมือนคนยังไม่เห็นความสำคัญนะคะ
ค่ะ
แต่เราเริ่มเห็นความว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยเริ่มตระหนักเรื่องขยะเมื่อสองปี สองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ใช่ๆเพิ่งทราบเหมือนกันว่าจุฬาทำมาตั้งแต่ปีห้าเก้า เพราะว่ามันเพิ่งมา active ช่วงประมาณปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ก็ในทีนี้ไม่มีใครไม่ทำละ
มันเป็นกระแสโลกด้วยอะค่ะ มันทั้งกระแสโลกที่องค์โครงการสิ่งแวดล้อมสหประชาชาติหรือยูเนปเนี่ยได้ประกาศให้ปีคศสองพันสิบแปดเนี่ยเป็นปีแห่งการต่อสู้กับมลพิษขยะพลาสติก อ่า แล้วมันเป็นปีเดียวกับที่วันนำร่องคลิปสั้นที่มาเกยตื้นตายที่จังหวัดสงขลา สามวันก่อนหน้าวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ ผ่าท้องออกมาเนี่ยมีถุงพลาสติกอยู่ แปดสิบ ใบ นั่นเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คนไทยตื่นกับปัญหาขยะพลาสติก แล้วปีถัดมามีมาเรียมตายอีก มันก็เลยทำให้กระแสมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ห้างก็เลยออกมาตรการที่เข้มข้นกว่าเดิมแต่ว่าคนก็มาโวยวายห้างนะคะ อันนั้นก็อาจจะลืมเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าทาง Chula Zero Waste ก็เห็นเริ่มเห็นโมเมนตัม อันนี้ก็จะเป็นพูดถึงสังคมโดยรวม ในจุฬาเองเราก็เห็นคณะ หรือว่าศิษย์เก่าเองเนี่ยเหมือนเขาเห็นนโยบายของเราแล้วเขาก็คิดว่ามันดีเขาก็จะสานต่อเพราะว่าทุกๆกิจกรรมอย่าลืมว่ามันสร้างขยะทั้งนั้นเพราะมันจะมีการบริโภคทุกครั้งที่เรามีการบริโภคเราคือมีขยะ ฉะนั้นประเด็นของความคาดหวังของโครงการ Chula Zero Waste เนี่ยอยากให้เกิดเป็นค่านิยมหรือวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนเวลาคุณจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยคุณคำนึงถึงขยะหรือพยายามจะหามาตรการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขยะก่อนแล้วก็มีระบบแยกขยะในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะช่วยลดปริมาณขยะได้ในรวมอะค่ะ
แผนต่อไปของทาง Chula Zero Waste หลังครบแผน ห้า ปีแล้วอะค่ะ ดร.กุ๊กพอจะแชร์ได้ไหมคะว่าหลังจากนั้นเนี่ย plan น่าจะเป็นยังไงต่อ
จริงๆแล้วในสำหรับตัวโครงการเองเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเราจะเดินต่อยังไงดีนะคะเนื่องจากว่า Chula Zero Waste ณตอนนี้มันมาไกลกว่าตัวมหาวิทยาลัยแล้วอะค่ะคือบทบาทของเราณตอนนี้ที่เมื่อก่อนเราตั้งแค่ว่าเราจะเป็นตัวอย่างให้กับมหาวิทยาลัยในพื้นที่เมืองที่มีข้อจำกัดบางพื้นที่หลายในเชิงพื้นที่คล้ายๆกันแต่ตอนนี้ Chula Zero Waste มีบทบาทไปในการขับเคลื่อนเรื่องการศึกษาเพราะเราทนไม่ได้อะค่ะที่แบบเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันการสร้างจิตสำนึกระยะยาวเนี่ยมันต้องลงไปที่การศึกษาไปที่โรงเรียนก็เลยไปผลักกระทรวงศึกษาแล้วเราก็ทนไม่ได้ที่แยกขยะแล้วทุกคนก็บอกว่าแยกไปก็เทรวมกันเราก็เลยไปผลักดันกับกทมให้สร้างระบบรองรับที่ปลายทางอ่าแล้วเราก็ทนไม่ได้ที่ว่าแค่ผู้บริโภคมันไม่พอมันต้องไปปรับที่ผู้ผลิตด้วยที่ต้นทางแล้วก็เรากำลังจะผลักร่างกฎหมายเรื่องจัดการขยะในเชิงบูรณาการกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะนี่ก็จะเป็นงานที่มันงอกออกมาจาก Chula Zero Waste ที่ที่มันเป็นไปโดยที่ว่ามันต้องทำในเชิงระบบหรือเชิงโครงสร้างที่ต้องเปลี่ยนแปลงต่อไปเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆในเรื่องของการจัดการขยะ
ฟังแล้วรู้สึกใจชื้นที่แบบทางดร.กุ๊กแล้วก็ทาง Chula Zero Waste เนี่ยมี plan ในอนาคตที่จะช่วยผลักดันเรื่องพวกนี้ให้เป็นจริงในระดับนโยบายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเราจะใจชื้นแค่ว่ามีทีมที่ช่วยทำหรือมีทีมที่ผลักดันเรื่องนี้อย่างเดียวไม่ได้ มันคงต้องเริ่มจากตัวเรา ตัว ตัวเราตัวบุคคลก่อน เราคงถ้าเรารอระบบหรือรอใครมาทำให้เราเนี่ยมันกว่ามันจะได้เริ่มเนี่ยมันใช้เวลา แต่ถ้าเราปรับพฤติกรรมตัวเราเองเนี่ยตั้งแต่วันนี้ในการเริ่มหรือว่าลดขยะชิ้นแรกให้ได้
อยากเชียร์ให้ทุกคนมาช่วยกันอย่าไปรอให้ระบบพร้อมใช่เห็นด้วยเลยกับคุณหมอแล้วก็เหมือนกับทำไม Chula Zero Waste ขึ้นมาเราไม่ได้รอระบบพร้อมไงเพราะเรารู้ว่ากทมไม่วันพร้อมที่จะจัดระบบแยกขยะให้เราเราก็ทำของเราก่อนอะไรเราแยกได้เราจัดการได้เราก็ทำก็อยากจะให้ทุกองค์กรแล้วก็ลุกขึ้นมาทำอย่างนี้เช่นกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดร.กุ๊ก ดร.สุจิตรา วาสนาดำรงดีมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์แล้วก็ให้ passion หลายๆคนเริ่มเห็นความสำคัญแล้วก็สนใจเรื่องของการลดขยะในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามรายการ Adrenaline Podcast ได้ที่ Spotify SoundCloud และ Apple Podcast นะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกกระตุ้นให้อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคมไปในทางที่ดีขึ้น อย่าลืมติด แฮชแท็ก Adrenaline Podcast ค่ะ